น้ำท่วม น้ำลัด ผ่านไปแล้วนะคะ ลำบากเด้อเพื่อนๆ ทำงานกลางคืนน่ะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตก ฝั่งทาง บ่ว่าสิเป็นฝั่งทางยโสธร มุกดาหาร อุบล เจอกัน เจอกันทั่วละเพื่อนๆ กับบางโซนบางพื้นที่ ทางนี้กับบางโซนบางพื้นที่คือกัน พื้นที่ใดต่ำกะเจอหั้นนะ แต่ว่าก็บ่อยากให้เจอ เพราะว่าข้าวกำลังกลมเนาะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากว่าน้ำเพิ่นสิลดเนาะค่ะ แล้วยายจ๋าสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ น้ำมาแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำนนขึ้นหาอันไฮ่นาตะกร้า ขึ้นหาอันพื้นที่นาหั้นนะค่ะเพื่อนๆ เบิ่งดูนี่ปลายข้าว เห็นแต่ปลายข้าวแว่ๆ พุ้น เพิ่นฝั่งทางนี้ก็เต็มเลย อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่ง ผู้ข้างในๆ ผู้เพื่อนๆ ข้างในผู้แห่งแบบขาวปิดเลยเพื่อนๆ นี่ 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 ขาว โอ้ กำลังถลายแบบนี้ มื้ออื่นก็สิท่วมเข้าไปฮอดในๆ ผู้เพื่อนๆ นี่ ป้า เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ย นี่ มาใส่มองแล้วบ่เนาะ นี่ ป้า เพื่อนๆ ปลาก็บ่มเบ่มบ่มเบ่มอยู่ ปลา นี่เพื่อนๆ ถ้าเบิ่ง อ๋อ เพื่อนๆ ในสะพาน เบิ่งดูนี่ นี่ นี่ โอ้ เบิดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
นั่นงานที่ทำเส้นนี้นะ
อ๋อ เส้นไหน อ๋อ เฮ้ย เพื่อนๆ นี่ เส้นที่เราใช้อยู่นี่บ่ โอ้ พ่อบ้านเรา เพื่อนๆ เบิ่งดู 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 พ่อบ้านว่าบ่แน่ ถนนเส้นนี้อาจสิท่วมเพื่อนๆ ตอนแลงนะคะ อาจสิท่วม อาจสิมาใส่ไป เจ๊จ๋ามาสามมื้อ มื้อนี้ขึ้นแฮงกว่าทุกมื้อนะคะ โอ้ย สะพานนี่นะเพื่อนๆ นะ สะพาน เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีก ล้นเพื่อนๆ ล้น เต็มสะพานล่ะ นี่เพื่อนนี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือกันเนาะค่ะ บ้านต่อบ้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้บ้านต่อบ้าน เบิ่งดูนี่ น้ำกะสิลัดเป็นแบบว่าพื้นที่ใดมันต่ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่มันติดห้วย มันติดหยังกะเสี่ยง เสี่ยงที่สุดนะ พู้นในๆ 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 เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งเลยเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ นี่ เอ้า ป่าเนาะ ป่าบัง โอ้ย บ่เห็นเลย นี่ นี่ แบบส่วนนี่ปิดเบิดเลยเพื่อนๆ นี่ ลงเรือไฮ่นาตะกร้าเพิ่นบางส่วน บางส่วนนะคะเพื่อนๆ บางส่วน นี่ ใกล้อ่างนะคะเพื่อนๆ มึงดูดิโว้ย นี่เรียบร้อยเบิดค่ะ นี่ เส้นนี้ถ้าเกิดว่ามีฝนมาอีกอาจจะท่วม เพราะบ้านเราอาจจะสิใช้ถนนเส้นนี้บ่ได้นะคะเพื่อนๆ เบิ่งดูผู้นักล่านักเบ็ดนั่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านี่อ่างที่ยายจ๋าทำคลิปไปเพื่อนๆ เห็นบ่นี่ หนุนขึ้นมาจนนั่นเลยนะคะ นี่ อันนี้ส่วนนี้ได้
เต็มคูแล้ว
เต็มคูแล้ว ส่วนนี้ โอ้ เพื่อนๆ ฝั่งนี้บ่ต้องเว้าถึงค่ะ เพราะว่าต่ำ นี่ ส่วนฝั่งนี้เบิ่งดูผู้เมฆก็ยังมานี่ เต็มคูแล้วนะเพื่อนๆ เต็มอ่างแล้ว แล้วริมๆ นี่ ทางนี้มันต่ำ มันสิเจอนักขนาดใดนะคะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะ บางพื้นที่นะคะ แถวโพไซแถวหยังเพิ่นล้นกว่านี้นะคะ ล้นมากๆ ดูนี่เพื่อนๆ นี่ วันก่อนยังบ่มี วันนี้หนุนขึ้นมาแล้ว ถนนเส้นนี้พ่อบ้านว่าอาจจะใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าจะจ๋าเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นแค่บางส่วนบางพื้นที่นะคะ ที่จ๋าเห็นเนาะค่ะ ก็เก็บเกี่ยวมาฝากเพื่อนๆ นะคะ